สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมก็อยู่ภายในโรงแรมที่พักนะ โรงแรมที่ผมพักเนี่ยมีชื่อว่า Space Hotel Chinatown นะครับ ก็ตั้งอยู่ในย่าน Chinatown ของกรุงกัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซียนะฮะ คำว่า Space เนี่ยก็คืออวกาศครับ ก็โรงแรมที่พักแห่งนี้เนี่ยเขาจะตกแต่งในสไตล์แบบพวกนักบินอวกาศนะครับ เป็นภาพนักบินอวกาศนะฮะ พวกเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกโลกนะฮะ อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะครับ ก็เลยชื่อว่า Space Hotel นะครับ ส่วนด้านตรงนี้เนี่ยก็คือประตูห้องพักของผมนะครับ ผมได้ห้องพักก็คือห้อง ทู เอฟ นะฮะ ก็เป็นห้องนอนรวมนะครับ ก็ที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะแบบเตียงแคปซูลนะฮะ ซึ่งมันจะค่อนข้างจะมีมาตรฐานและดีกว่าพวกโรงแรมแบบโฮสเทลทั่วๆไปนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ก็จะแยกกันนะฮะ ด้านนี้นี่ก็คือห้องน้ำชาย ส่วนด้านนี้นี่ก็คือห้องน้ำหญิงนะครับ เนี่ยครับเราจะเห็นภาพของพวกนักบินอวกาศ แล้วก็พวกจักรวาลกาแล็กซี่ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นธีมประจำโรงแรมแห่งนี้นะฮะ เอาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในห้องพักกันนะครับ ว่าจะมีบรรยากาศแล้วก็มีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปพร้อมกันครับ นี้นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นตู้ล็อกเกอร์ของใครของมันครับ ตามแต่ละหมายเลขนะครับ นี่ก็คือหมายเลข ทู เอฟ สิบเอ็ด ทู เอฟ สิบสาม แล้วก็ ทู เอฟ สิบห้า ส่วนของผมเนี่ยได้หมายเลข ทู เอฟ สิบ ก็อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตู้นอนนะครับ ก็จะเป็นตู้นอนในดีไซน์ของโรงแรม Space Hotel นะฮะ นี่ครับ ตู้นอนของผมนี่ก็จะอยู่ตรงตู้ล่างนะครับ หมายเลข ทู เอฟ สิบ นะฮะ แล้วเขาจะมีเป็นบันไดเดินขึ้นไปเลยครับ สำหรับคนที่นอนอยู่บริเวณตู้ด้านบนนะ เนี่ยครับ ตรงนี้นี่ก็จะมีทั้งตู้บนตู้ล่างนะครับ ก็หมายเลข ทู เอฟ เก้า ทู เอฟ สิบ นะครับ ทู เอฟ สิบเอ็ด ทู เอฟ สิบสอง นะฮะ ส่วนของผมตรงนี้นะครับ ทู เอฟ สิบ นะครับ เนี่ยครับ หมายเลข ทู เอฟ สิบ ตรงนี้นี่จะเป็นเอาไว้สำหรับแตะบัตรนะครับ เพื่อเปิดประตูนะครับ ประตูก็จะอยู่ตรงนี้นะ เพื่อจะเข้าไปชมบรรยากาศภายในตู้นอนนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะแตะบัตรนะ นะครับ เสียงก็ตึ๊ดๆแบบนี้ครับ แล้วก็ เปิดออกมานะครับนี่ครับบรรยากาศด้าน ภายในนะครับ ก็มีเป็น กระจกด้วยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็นแอร์นะฮะ แล้วก็มีจุดของดวงไฟนะฮะ ด้านตรงนี้นี่ก็เป็นหมอนแล้วก็เป็นผ้าห่ม แล้วก็ตรงนี้นี่เขาจะมีผ้าเช็ดตัวให้หนึ่งผืนนะครับ รู้สึกว่าตู้นอนของผมเนี่ยตรงนี้นี่จะมีทีวีด้วยนะครับแต่ทีวีผมลองเปิดแล้วครับเปิดไม่ได้นะครับก็มีเอาไว้เท่ๆแบบนั้นนะฮะ ส่วนด้านตรงนี้นี่หลายคนสงสัยว่าคืออะไรตรงนี้นี่คือตู้เซฟนะครับเอาไว้สำหรับ เก็บพวกของสำคัญนะฮะ ของที่มีมูลค่านี่ก็ สามารถเอามาเก็บไว้ในตู้เซฟนี้ได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับว่าเขาจะเปิดยังไงแล้วก็ เวลาเปิดเนี่ยใช้รหัสหมายเลขอะไรนะฮะ นี่ครับ เรามาดู บรรยากาศด้านภายในแบบเต็มๆนะฮะ นี่ครับ ก็ลักษณะนี่ อาจจะ ไม่ได้ใหญ่นักแต่ก็ถือว่านอนได้สบายนะฮะ ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ของทางโรงแรมครับเดี๋ยวนี้ตู้แบบแคปซูลแบบนี้เนี่ย ได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะ ที่ผมที่มาพักอยู่ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซียครับแต่ตู้นอนแบบนี้เนี่ยมีต้นคิดแล้วก็เจ้าของไอเดียเนี่ยมาจากทางประเทศญี่ปุ่นนะฮะ ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตู้นอนแบบแคปซูลแบบนี้นี่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครับราคาอาจจะสูงกว่าครับพวกโฮสเทลทั่วๆไปนะฮะเพราะค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ มีพวกนวัตกรรมมีลูกเล่นอะไรเทคโนโลยีอะไรเข้ามาให้แขกได้ ลองเล่นกันนะครับเนี่ยครับอย่างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ นี่ก็ เป็นบรรยากาศ ให้ดูนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง เนี่ยครับตู้ นี่มีเป็นกล่องเซฟนะครับ ตรงด้านนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็น จุดของเวลานะครับสามารถตั้งได้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมลองแล้วเนี่ยก็เวลาก็จะสตาร์ทอยู่ตรงนี้ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับ ไม่สามารถปรับอะไรได้ ปุ่มสีแดงนี่ก็เป็นปุ่มเอาไว้สำหรับฉุกเฉินนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปกดนะครับ ปุ่มสีฟ้านี่ก็เป็น ปุ่มสำหรับเปิดประตูนะครับ เวลาเราล็อกแล้วเนี่ยถ้าจะเปิดประตูก็กดปุ่มตรงนี้นะฮะ แล้วก็ด้านนี้นี่ก็เป็นด้านบนนี่เป็นเอาไว้เสียบหูฟังนะฮะ headphone jack แล้วก็ด้านล่างนี่ก็เป็นจุดของที่เสียบสาย ยู เอส บี แล้วก็ตรงนี้นี่เป็นปลั๊กไฟปลั๊กไฟที่มาเลเซียจะไม่เหมือนเมืองไทยนะฮะ จะใช้ทั้งสิ้นสามรูหรือว่าสามจุดด้วยกันครับสำหรับปลั๊กไฟของมาเลเซีย ก็ต้องใช้อะแดปเตอร์ในการต่อพ่วงมานะ ภาษาอังกฤษก็คือ power socket นะฮะ ด้านนี้นี่ก็เป็นปุ่มของ Sleep Mode นะครับ ตรงนี้นี่ปุ่มไว้สำหรับเปิดไฟ Black Light นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เสียบหูฟังแล้วก็เสียบ ยู เอส บี ส่วนจุดตรงนี้นี่ Insert Card นะครับ สำหรับเปิดพวกไฟนะครับ Insert Card for, for Power เดี๋ยวผมจะลองเสียบดูนะครับ นี่ครับ ก็เนี่ยครับ แอร์ติดแล้วนะฮะ แอร์จากจุดด้านบนนะครับ ได้ยินเสียงแอร์ติดแล้วนะฮะ ต่อไปนี่ก็จะลองเปิดไฟดูครับ นี่ครับ เปิดแล้วครับ นี่ครับ ถ้าเอาสว่างสุดก็เลื่อนมาจนสุดตรงด้านนี้เลยนะฮะ นี่ก็คือ Black Light นะฮะ เปิดไฟสว่างสุดด้านนี้ก็คือจุดของไฟตรงกระจกหรือว่า Mirror Light นะฮะ นี่ครับ เปิดไฟตรงกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาแบบ เอาแบบสว่างแบบสุดๆนะฮะ นี่ครับ จุดของ Mirror Light ตรงกลางนี่รู้สึกจะขาดหายไปนะฮะ นี่คือปรับแบบสว่างสุดแล้วนะครับ ตรงนี้นี่อย่างที่บอกว่าปรับเวลาอะไรไม่ได้นะครับ เขาก็ตั้งสตาร์ทเอาไว้แบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณอีกด้านหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นี่จะเป็นจุดเอาไว้สำหรับแขวนพวกจะเป็นผ้าหรือว่าจะเป็นของเล็กๆน้อยๆนะฮะ นะครับ แล้วเขาก็มีไม้แขวนเสื้อให้ด้วยนะฮะ นี่ครับ เอาไว้แขวนพวกผ้าพวกเสื้อเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดประตูนะครับ นี่ครับ ปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็เท่ากับว่าล็อกสนิทนะครับ นี่ครับ บรรยากาศบริเวณด้านในหลังจากที่เปิดไฟเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็คือไฟด้านบนนะครับ แล้วก็ไฟกระจกนี่ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ นี่ฮะ ด้านนี้นะครับ ล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศส่วนหนึ่งครับของตู้ล็อกเกอร์นะครับ เอาครับ เดี๋ยวเรามาชมเป็นจุดของกล่องตู้เซฟกันบ้างนะครับ ว่าวิธีใช้นี่ใช้ยังไงเนี่ยครับ Safe Electronic System นะครับ รหัสนี่เขาบอกเอาไว้แล้วนะครับ ทางที่พักเนี่ยก็คือ หนึ่ง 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 แล้วก็ตัว B ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับ หมุนแล้วก็เปิดออกมา นี่ครับ จุดของกล่องเซฟนะฮะ เอาไว้เก็บสำหรับพวกของสำคัญต่างๆนะฮะ ที่มีมูลค่าต่างๆนะครับ เงิน กระเป๋าสตางค์นะครับ พวกบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ บัตรเดบิตการ์ด หรือจะเป็นพวกพาสปอร์ตต่างๆ นี่ก็เอามาเก็บไว้ในนี้เลยครับ พวกของสำคัญถ้าหลายคนกลัวหายนะครับ แล้วก็สามารถตั้งรหัสผ่านใหม่ได้ด้วยนะครับ คือโรงแรมเขากำหนดมาก็คือ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง บี เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสอะไรก็ได้สำหรับ สาม ตัวแรกนะครับ แต่ตัวสุดท้ายเนี่ยต้องลงท้ายด้วย B นะครับ จะเปลี่ยนเป็น สาม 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 ศูนย์ อะไรก็ได้ สอง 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 บี แบบนี้นะฮะ ห้า ห้า หนึ่ง บี แบบนี้นะฮะ แต่ทางโรงแรมเนี่ยเขากำหนดก็คือ หนึ่ง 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 บี นะครับ ตอนนี้ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราคานะฮะ หลายคนอาจจะถาม แล้วก็สงสัยกันว่าราคาของโรงแรมตู้แคปซูลแบบนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งคำตอบก็คือถ้าตีเป็นเงินริงกิตนะครับ ผมมาพักสองคืนเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก ริงกิตนะครับ ก็ตีเป็นเงินไทยนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาท ราวๆ ห้าร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ สองคืน หนึ่งร้อยสามสิบหก ริงกิตนะครับ ก็ถือว่าราคาเนี่ยก็อาจจะพอๆกับพวกเกสต์เฮาส์ราคาถูกนะครับ แต่มันก็จะแพงกว่าพวกโฮสเทลทั่วๆไป เพราะว่านี่คือตู้ล็อกเกอร์หรือว่าตู้พักตู้นอนที่ค่อนข้างจะมีมาตรฐานแล้วก็มีความทันสมัย แล้วก็กำลังได้รับความนิยมพอสมควรโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น และปัจจุบันก็หลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มนำตู้แคปซูลแบบนี้มาใช้แล้วนะครับ เพราะว่ามีความเป็นส่วนตัวแล้วก็มีลูกเล่นอะไรต่างๆมากมายให้แขกที่มาพักได้สนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ใครที่อยากจะมาลองนอนพวกโรงแรมที่เป็นตู้แคปซูลแบบนี้ก็สามารถมานอนกันได้ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ในหลายๆประเทศแล้วนะครับ ในเมืองไทยก็มีนะครับสำหรับโรงแรมแคปซูลแบบนี้นะฮะ ราคาก็อาจจะแพงกว่าโฮสเทลทั่วๆไป แต่ก็เป็นห้องรวมนะครับ แต่ก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น แล้วก็ราคาก็จะแพงขึ้นด้วยนะครับสำหรับพวกโรงแรมแคปซูลพวกนี้ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของการรีวิวโรงแรมแคปซูลหรือว่าตู้นอนแบบแคปซูลนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมมารีวิวโรงแรมแคปซูลหรือว่าตู้นอนแบบแคปซูลก็คือโรงแรม Space Hotel ครับซึ่งตั้งอยู่ในย่านไชน่าทาวน์ของกรุง Kuala Lumpur ในประเทศมาเลเซียนะฮะเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ